สวัสดีครับผมรอลวีทีเอสครับวันนี้อยู่เกม Terraria ในเวอร์ชันหนึ่งจุดสี่ นะครับคือวันนี้ผมจะมาสำรวจของใหม่ซึ่งผมมาเล่นกับเพื่อนนะครับในโหมด master นะครับถ้าพร้อมแล้วก็ไปชมเลยนะครับ บ้าด้า
กระสวยอวกาศ
ไม่จริงหรอกเห็นเขาเขารู้เว้ยว่า
โอ
เขารู้แกเราเล่นเว้ย
้
ผมไม่จริงหรอกเสือประกาศ
กระสวยอวกาศพุ่งมาหาเขา
มันไม่มีหรอกเห็นแกมันมั่ว ดูว่าเสียงอยู่บ่
ไหม
ไหน ว้า
มาแล้ว
วิ่ง <laughs> เสือประกาศอยู่กับกู โชคดีนะเคน
ดี
ไม่ใช่ไม่ใช่กันโลกหน้าเพื่อน ถ้าสมมติว่าแกยังไม่ถ้าถ้าสมมติแกแกไม่สามารถรอดไปได้ครับได้อยู่เราเว้ย
ดีบอดี้
ทำอะไรกูได้กันล่ะ อ่ะ
ไป
สลับเหลี่ยมๆน้องอะไรกูได้กันเลยกูจะมี
มา
ไม่มีไม้เลยชิบหาย
เคยเห็น monster ตัวใหม่ปะมันเป็นดอกไม้อะเคยเห็นไหม
ตัวไหนวะ ไม่เคย
นี่ไปมานี่มานี่มานี่
คือ คือคือคือรู้แค่หนึ่งจุดสามหนึ่งจุดสี่ไม่รู้หรอก
นี่มานี่มานี่มานี่
จะไปยังไงโคตร
แกจะรู้เองว่ามันว่ามันเป็นยังไง
จะรู้ว่า
หาเขา
จะรู้ว่ามันไกลมากเว้ยเคน ถ้าถ้า
เดินมาหาเขาดิ
ได้ทางไปทางทางทางซ้ายมันทะเลทรายงั้นเราหลีกเลี่ยงดีกว่า ไหนอะไร
ไม้สีขาวด้านหน้าไหม
เห็น
เห็นใช่ปะ
เห็น
และและเห็นอะไรละอองไหม
ไอ้เหี้ยเราออกแม่งเกือบตีทีเดียวตายเลย เออ ตัวเหี้ยเนี่ย
คือเอ่อ แดนเดไลออนซีดเว้ย
มาตีเดียวตายเลยอ่ะมันเหลี่ยมจริงๆอ่ะ
คือแดนเดไลออนที่โกรธ มาก
มันเป็นแค่
เป็นมอนตัวใหม่อะ
เป็นแค่เดนไลออนแท้ๆกลับมา
เสียคือมันไม่ฉลาด
แล้วมันตายมันตอบอะไร
ตอบตังค์อะ
แค่นั้น เป็นแค่เดนไลออนแท้ๆกลับมาตบกูซะยับเลย
สลาม
เออ
โอ้โอ้โอ้ เจ็บเจ็บเจ็บ
เป็นสถานที่เกินไปหรือเปล่า อันนี้ใช้นี้ก็ได้ นี่
อืม มันหายไปแล้ว
ใช่มันหายไปแล้ว
ขุดหลุมศพเก็บเอาไว้ นับว่าเป็นทีมสีเขียวได้ปะ ได้ใช้น้ำยาวอร์มโฮได้
นี่มันอะไรกัน นี่มันแดนไลออน มันต้อง
ยังไง เออเจอของดีแล้วมาร์คเจอของดีแล้ว
เคนเคนเคนเปลี่ยนทีมก่อนได้ไหม
สีอะไรอะ
สีเขียวไง
โอเค มาร์คมานี่มานี่มานี่
อันนี้ มันเคน หาทางลงไปข้างล่าง ให้ได้เลย ถึงกับแหลกเลยกู
ไหน โอ้
ว้าว รอดแล้ว แล้วสิ่งที่ช่วยในต้นเกม ดูชิ้นอย่างนี้น่าดีใจนะ
นะสลามสีฟ้า
เชื่อใช่ใจน่ายินดี
อืม
ที่เรามีนกคอยช่วยเราไปไป
มอนอันใหม่
ฮะ
แซลมอนอันใหม่ปะที่มีนกอยู่บนหัว
ใช่เป็นของใหม่
อืม
ยุ่งอย่ายุ่งกับฉันนะ
อืมจิมจิม เจ็บมาก
เกินไปหรือเปล่า
ตามสองตัวกำลังไล่ล่าเขาอยู่
ใช่เกินไปหรือเปล่า ดูเลือดเขาสิ ฮ่าฮ่า
โอเค รอดแล้ว
ว้าว เป็นแค่สลามแท้
ผมเลือดไม่ดีด้วยนี่หว่า ต้องรอกินยาอย่างเดียว
ๆแล้วเหลือเท่าไหร่
นี่ดีกว่าเขาต้องคิด
มันเป็นแค่สลามแท้ๆมันกลับมา
เดินเขาต้องขุด snowball ไว้ก่อน
มาห้าวอ่ะกู
บล็อก snowball
โอ้ยชิบหาย ไม่ถึง เราที่สำรวจมาที่ไหนสุดเราก็จะข้ามๆไป ฆ่ามัน ปลาเอ้ย
ว่าไปหา
เคน แกเกินไปไหมเคน
ก็เลย
แกว่ามาหาของงี้เลยเหรอ ไม่กล้าลงไปมากกว่านี้แล้ววะเดี๋ยวตาย
โอ้เลย
เราเรามีชูริเคนไม่ใช่ชูริเคน เรามี การปามีด
แน่นอน
เราคงมีมีดนะทำรู้สึกสักอย่างหนึ่ง แต่ปัญหาก็คือเราหยุดเวลาไม่ได้เนี่ยแหละ
แน่นอน
สิเราบ้านรวยเหลือเกินเรามีตั้งหนึ่งโก
เขาคิดว่าเขา มาไม่ได้ เกือบไปแล้ว
โจทย์โจทย์มาแล้วเคนหนีดีกว่า แล้วก็อันนี้โหมด master นะครับ ว้าว
วิสโนบอล
โชคดีเคนเราเจอ something โอ้ยมีเป็นตกปลาสีบาย ปุ๊บ
เอ บี ซี ตกปลาเลยเหรอ
ไม่ตก <laughs> ยังไม่มีบั๊กเน็ตเลย แค่ต่อ
โอ้ห้าสิบสาม ไอคือห้าสิบสาม เอ๊ะ
ยังไม่ได้อยู่ใช่ไหม โอเค อยู่ไหนวะเนี่ย ว้าวนกมันเกินไปเปล่านกมันเจาะเนี่ยมันกินในน้ำได้เลยวะ ยอดจริง เคนเคนรู้อะไรป่าวเคน
ไป
ไปไปเจอโลกหน้าเพื่อน
ลาก่อน ไปได้กล่อง
เดี๋ยวนะมันไม่เรืองแสงได้ไงวะ เออเออโลกหน้าเพื่อน
เออ
เคนเคนมีรีคอร์ปะ
มี
ไม่มี เคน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 เราตั้งแหละเคนเดี๋ยวเขาลงไปเดี๋ยวเขาไป
อะไรนะ
เดี๋ยวเขาว่าไปหา เฮ้ย เขาจะไปตั้งของคืนแล้วเขาก็จะลงไปลงไปใต้น้ำอีกรอบ
เออ
จะไปตั้งของคืน
แบ็คเลนมา
กลับบ้านนะ เฮ้ย เฮ้ยต้องถือเลย นี่
คือ
อ่ะ
ทำตัน ทำเหลี่ยมอย่างนี้
อันนี้ก็ทางไปต่อ
ทำตัน ทำตันเฉย
จะจะจะทางไปแล้ว เคน เคนทำอะไรช่วยหน่อย
ไป
มาช่วยไอ้นี่ที นั่นนี่ เคนยังเคน
เพื่อ
เคนเคนจะถามว่าเคนเคนจะคิมสันยัง
เลย ยังไม่เจอ เขามาเอาตังค์เขาไปแล้ว
ข้างข่าวข้างข่าวถ่ายตังเคน ไม่นะเคน
อ่ะ
ไม่นะฉันเป็นฉันจะตายเย้
ธุระ ต้องไปแล้ว
โอเค งั้น ก็จบแล้วนะครับกับคลิป Terraria หนึ่งจุดสี่ นะครับ ก็ เละนะครับ แล้วก็คือตอนภาคคลิปคือผมได้ภาคทักอย่างหนึ่งมาเยอะแต่ว่าจริงก็ไม่เชิงว่าเยอะได้ประมาณแค่ห้าอันเดี๋ยวก็ เดี๋ยวชมได้เลยท้ายคลิปนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเราพี่เทนนะครับวันนี้อยู่เกม Terraria นะครับ ในเวอร์ชัน หนึ่งจุดสี่ นะครับ คือวันนี้คือผมจะมาสำรวจของใหม่ใน หนึ่งจุดสี่ นะครับ ซึ่งโหมดเป็นโหมด master นะครับถ้าพร้อมแล้วก็ไปชมกันเลยนะครับ สวัสดี สวัสดีครับผมเรา สวัสดีครับผมเราพี่เทนนะครับวันนี้อยู่เกม Terraria ในเวอร์ชันหนึ่งจุดสี่ นะ หนึ่งหนึ่งไปจากไหนวะ สวัสดีครับผมเรา สวัสดีครับผมรอลบี้เทนครับนี้อยู่กับเกม Terraria ในเวอร์ชันหนึ่งจุดสี่ นะครับ คือวันนี้ผมจะมาลองสำรวจของใหม่ในเกมนะครับ มาคือผมวันนี้คือ <laughs> ไป